เออเบิ่งมาทักทายบายดีว่าภาษาเวียดเบิ่งเจ้าตอนนี้ก็ทางดังไฟทุกคนดังไฟเกี่ยมตัด,ด,ดปลานี่นี่เอาทางนี้เหามาเอาสองสามเบอร์พอแล้วนะอันนี้หินปิ้งปลา โอ้โหพอดีเลยชัดสบายดีทุกคนมืเหนีออกจากซีมแล้หนองตอนอีแลวมาเพาเพื่อนมือแหลกก็คือต้องมือหนองมาเพื่อนเมื่อวานตอนกลางคืนลูกเลี้ยงจันมาแล้วก็มุหนีตอนสาวซีนมาก็ต้องมือหนองเอาตปลาตอนนี้อากาศจะเย็นดีพอดีเลยแต่ว่าบอกผู้สาวไม่ยันยูเวียตมา เจอแหุ่มมันฮะอันเดีัวมีน้ำอันเดีมีน้ำคงคดินดวมีน้ำแม่าตัวอามามาพ่อนก็อยู่เหอันนี้มันมองเขาเลทุกคนมองมันหน่องมาอเอิ่กมาทักทายว้าวภาษาเวียดเบิง อันแนะนำภาษาเวียดจุดตึงจุดเนะนนำภาษาเวียดให้ฟังเลยถานะเวียดยูเวียดมาอยากหูออันนี้คือน้องสาวเฮียดยูเวียดมาเป็นลูกไอลูกหน่องมุนีิเอสิพากันเอาดูปลาหน่องทุกคนปลาเวียดเป็นอะไรวุ้แสบอมากินปลาป่าเราวุ้แสบชิว่าดูปลามากันน้อำยูบันบานมากินยูเวียดก็ใส่เป็นเจ้าใหญ่หูปลาหุ่นวุแซ่บว่ะคือว่าชิม่าอาอยู่พี่ จะอันหนึ่งกันารว่าการเห็นมาปั้นของมันเป็นยังไงนี่อันนี้ก็เป็นนาครับทุกคนตอนนี้นาเขาเปลี่ยนไปแลต่พ่อเขาดุดนาใหม่เขาดุดเหมือยที่นานก็สิเปลี่ยนไปจริงสิละโอ้เป็นบวกไม่เป็นบวกเยามันใช่ไหมสิเราแม่นำลำทานอยู่บ้านเรากระสีแบบนี้ทุกคนไม่ต้องเป็ด ประตูนี่พนนะเป็นไงคำบวกหนึ่งสองสามสี่หเป็นไงคำหกประตูบู๊แหละกูลืมเประตูเครื่องมีห้าหกต้นประตูไอ้มเป็นเทศน้ำอันนี้แกมันน่าบึตอืมอันจะมาหนองกัน ผานวุ่นวาแล้วพัดพากัย่างขึ้นภูมาเนะยกว่าจะนอนนี่แหละมนลงน้องพอดีนี่มันทางไงะนเมื่อวันเที่ยงเขาเานี่แต่ว่ายัางผมแม่ยังเมื่อเนื้ออันนี้มันของเข่านงองก,กูไม่พูนปลาไม่ซักเนในวันให้ก่อนไม่ซักที่วัน้าเขาจะใส่คำวาาบาเวลาว่ากันทุกคนกูมึงเลยมันคำว่าปกติดอกของคนบนนอก มันเรียบมาเทียงหายครับคุนท่างมันก็มีกลางท่าแต่งานัเอาตึบตามมาคอยมามบ,บอสภัพเขาบว่ไหวแล้ววันนี้แตเราซิวซิวเพราะเขา,วาวเคยเนาะก่อนนะอืออ น,นี้มันนนองเขาแถวนี้นะนนองเขาเหมือนเนื้อพูนน่าเชียง์หายเขาเชียงสนมบอลขจามาเลี้ยงสัตว์ตอนนี้เอามาทุกคนเขาเห็นก็ไม่เยอะๆฝุน่นทางตะเพิงเ่งไงยังฝึ่งอยู่กกใหม่ไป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  บอเจ้าหม่แ hmm. ม่ตะหังผึ่งมึงจ้าหมก็เดี๋ยหม่ n h o มึงจะหลอนหม่แล้วมาหังผึ่งความอยู่ทุกคนหังึ่งมันผายแล้วแหละงมึงมึงไงคืนมองพอนหน่อยอยากไ้หังผึ่งาองไหมเอาอ้วนเขามาบุกฝ่าหืม่ห้งีล้วมันพอน ไอ้แม่ส่วนเอาจะเลาวันเอาสวนใหญ่จังวัดควายอวนเท่าลาดนี่มาบุกป่าเป็นเด้อฮึปุ๋ยวอบไปตุ่ยแม่บอกนาอย่างมีบ่กพวกแม่นี่มาสิเลี้ยงมันก็มีหน่ำแต่งามนี่แม่เอาบ้างมีหน่ำมันเหี่ยวหมดเลยนาเป็นความเป็นลไร <c oughs wrote> หมามากเดียวกินไม่หลับทีแล้วสื่อว่าจะสองหมากมักหนึ่งปลาเขาอยู่แล้วนหนึ่งกว่ามานานะไม่จอดแล้วเนี่ยเน่ยเหนื่อยเนี่ยเมื่อเต็มเลยเมืเ่อเต็มอะไรหลงนองเบิร์ตอาผ่อนลงนองปลากลุ่ม กมัน่อนกลุมปลาปลากลุมพอนเ <laughs> หนื่อยหอดแล้วรูไหม,นนไมอเออ,อนนเป็นแนวหนีนองไงก็ม่จะเที่ยงนยันหมางเที่ยงตุปลาหมางเที่ยงตุปลาได้เพื่ใครแบบแคานไปกลุมตุปา แ่บกทางสายไปอนนี่แรงกุด้เ้นปลานความลายนม่น้องหน่อยปลาความลายจะแรงกุนแล้ววันนี้ทุกคนพอพอบกจะป้ายพอนพอนพอบกจะป้ายพอนอยากให้นแม่นุความลายเพะเพพวพน้องน้อยหน่อยแต่ว่ามีปลาความหลายอ้หึหึ น้ำตื่นในช่วงนี้น้ำมันเริ่มแห้งแล้วเอาจะเอาปลาไปกินนะจะเอาเหมือนหนองอันอยู่นาไดอตอนนี้ก็ทางดังไฟทุกคนดังไฟเกี่ยวกับปลาจับจบุษณีอะไรไงเล็กหน่อยพรคนหาชิบังน,นางการ์ตูนทุกคนเราอ่ะอันนางการ์ตูนจับเบุษณี ก็ต응ั um, okay. it, it mm ้งไฟก่อนเกียมจิลงเอาปลามากินแล้วแล้วจิลงเอาปลาหั่นมากินแล้วแล้วเขาจังชิลงเอาปลาไปเฮือนเนี่ยตอนนี้หลังจากล้างไฟแล้วเอาข้าวกล่องล้างไฟแล้วเอไปเอาอันตองกันทุกคนเอาตองมาเอาตองปูบอลเอาเชียงเอาปลาเสือเกียมกินล่าวเอาเกี๊ยวยังมดแล้วแล้วเาจังชิลงหนองมะเตียวเพราะว่าลงหนองไปก็จะไปเอาอันเอาปลามาปิ้งปิ่งเรากินข้าวเลยจังชิลงหนองเอาปลาไปเฮือนอีกทีนึงเพราะว่าลงเอามะเดียวมันจะตายดิ ตัดก็กล่วยลงเลยสาวลาวเฮียนเวียดสาวลาวเฮียนเวียดจริงเลยวะผ่านจี้หัก <c oughs> ผ่านเ่เคยฮักไอม้มันมันมักคุดตัดแหงมันขาดขาดอุ้ยตกไอ้เต๋ออุ้ย,เ,ยเอาอยู่หุ่น,ต,นตัดไม่สองกกบมันกบหนี่เลย อา้อาวอันี่โอ้ยฉันดึงมาตัววตัวตัดมันล้มันหล่กันเองนี่นี่เอาสังนีเห็นาเอาสองสามเบอร์พอแล้วนั่นเอาหยากหยามตกไปเติมเออแล้วเติมเบอร์หนึ่งอ,อุยอุยอุย,น,ยอนี่อเอาเติมกันนี่พ่อ เอาอสามเวอร์ซีเบอร์พอดีเอาไปหนังนอนตจะแห้งไอ้ป้าเนี้ออยวได้ปลอกมาแล้วก็บกูใช่พอนภาษาเสริมเสริมมันยากหนิแล้วกูจะได้จังสือกูนี่ปูวันนี้นจิลข่าวทุกคน,นปูกลางเครื่องแมนเบอร์ของมึงนี่จะกลางเครื่องมา เออแต่ตอนนี้จ่าก็สิไปหาตัดใหม่มาให้ที่หีบกันทุกคนเพราะว่าทุกจ่าเขาต้องเกียมผอมแล้วจังลงน้องเพราะว่าเขาพุาอยากบอกว่าวสิบงอะไระปลาปลามันโคตรหลายอยู่น้องเอาเกียมผอมแล้วละจังลงเอาเอาปลามากระสิเกียมกินข่าเออปีนเรากินข่าอย่างนี้จอาหีบก่อนต่าใหม่หีบนี่ใหม่พมุงไหมจ่เอาจากในก็ไดเลยตามใจมากเดี๋ยวก็คือเกียมให้ที่หีบทุกคนหนื่อลงพอน่นาลายย อันนี้เห็ดหิบเกี่ยมปีนงปลาให้เราจรองต้องเกี่ยมอุปกรณ์ด้วยเฮ้มันครบทุกอย่างเราจังลงนองวัดเดียวก็ดได้อาจารย์จุปไดยอันนี้หิบปีนงปลาเอาไปผ่อนป่าจะนองไหม มระเภทนี่ลม่มงนี่บึงทำนี่น้ำมางเพียงหัวเข่ากูสามเพียงครื่งแอวมึงนั่นาาอแหละตอนนี้เราก็ขึ้นไปล่องหนองก่อนคนเอาปลาไปกินเอาปลาไปกินไปกินนี่แหละตักน้ำก็ทุกคนตักน้ำมันไปไว้หลังปลาดิน้ำก็น้ามันหลังปลาเวลาปินหอวเจ้าน้ำหน่อยนี่ปกติแห้งอ่ะน่าทำ

หมดเลยกอนไมันจบป่ะมันจบดีไหมไปทุกคนเมื่อกี้เอาเอาอันมื่อกี้เอามองขวางคนไหนไปเนี่ยเอาแหกขวางคนในหลายวัดเดี่เราบมันอืมอืม ปลาเนินคขอบอต้นหย่โตไม่ไน้ี่ได้ซ้อมโตแตแล้ว, <c oughs> วพ่อเดี๋ยวเราได้ซีโต้ไปปีก่อนแม่ทุกคนอื้ออื้อนินต้นหยูดอยู่ที่แถวมองลงให้จังได่ก็ไม่ได้มันมองขาดหมดแล้ววันนี้ก็เลยต้องเอาแหยอันนี้คือเราจะปีกนินสายนี่ก็คือหลางปลาทุกคนเรต้องขั้วเลยดิอันนี้มีแต่หลางอย่นนอนนอางเดียวดิพอแล้น่นำไปพ่อไปตักมือมึงขั้วมันจะรักษา อยัสซีโตนปิ่งก่อนสะพอนับก่อนจะไปตัดเอาเกลือเกลือไเอาเกลือแล้วนัวคนเ่าปิ่งนะทุกคนแบบนี้ออกแล้วพอดูมันลายท้งนอกกินปลได้อย่า เนลกับปลาเขามาคนลานจัวเมีหนแปลา้ยตั้งมีมีมีือาเอาดิมแต่เอินปวนห้างมีหางมีตังนัวเป็นปุนี่ซื้อซื้อเลยซื้อเลยเนาะเอาฮะไมผ่าอยู่นี่นี่ม่ึมจะเกือบหมดเสี โอ้ตันจะแบมือนี่ตัดเอัแล้วแล้วเขาตัดเดี๋ยวกนั่ะกอนเขากวนเอาปิงปลาแล้วมจอัดเออพอเออปุยฮ็ดกวนแห่จังตัดไหมอ้จีเซตปิงปลาสมือแข็งมากบ่เขากอลายลายเขาเพชรหอยสิ แสบมืออย่าจะแสบมือไอ้โอ๊ยถอดน้ำมันก่อนพ่ออยู่เพิ่งตอเหนียวกับปิงแล้วทุกคนปลานะ เล่วปี๊กหน่อยค่อยฝืนเนาะป่ามันแหมเนาะโอ้หพอดีเลยชัดนงหว่านจะเอาไอเนาะ

ก,ก,ออก,กินข้าวกินข้าวพร้อมไข่ไหมเออซุ้ยชกเลยนะเนาะเดี่ยมกินข้าวกันหม่ไอกินข้าวกันทุกคนคุณเจ้เดี่ยวใครผมมาทางฝีฝ่าหันไม่หักเห็นหเฮาแล้วหลังดึกัาานจะต้องกินะ แจวเินแจวเก่าดิทุกคนแจวเอามาอยู่เอายน้ามาน่จมาอเนาะนงาน้นเป็นอะไบานกินข้าวจกหยับจกนั้นอยู่่ออันี่เส้อนีมั

khi nó cũng khay nó cũng đã đi đi đào cái đi khay anh cắt đi được rồi ่ทุกคนกินลงหนองอีกเชือหนึ่งเอากินขาวแล้วแล้วันนี้ก็ลงหนองขวางาปลามน่นอยากได้ป่โอ้ไม่แตกินต้มเสือกสวยเม็ดฝางมันดีก่านี้วางเลยเหลอีกคนเอาคู่ไหมพ่อนียมหมวกบืเส์ฟเอาหมวกเสิอไป Bao nhiêu bỏ hết sức chứa chồng đại lý nôn chồng bột đại đại lý nôn chồng bột đại lý nôn chồng bột đại lý nôn chồng bột đại lý nôn chứa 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 ขวางวันนีลงป,ปาดินเด็กอนนีงนกับลกป้ามาันเ้อาทุ้เสร็จแล้ว

ใอ้นเ่าีอนเหรอปล่อยมันดอกเอา

ปล่อยมันก่อนทุกคนปลาเนี่ยจะเอาปอนนี้เอาท้อแล้วตอนนี้เก็คือได้มาแล้วทุกคนตุวปลาหนาวแห้งตีนกระเจ็บมือกระเจ็บอันปักเส้นอันสลังตุวปานิ่มตัใส่เบิ่งนี่เราจะอวยอวยไม่น้ำเนี่ยเห็นออก่าน้ำเนาะ โอ้โหมันจะตกกูได้หลายอยู่เด็เเง่นนำออเดียมจะออกเป็นยังไงลาอยูุทุกคนรเลยอยู่ๆแค่นี้ละเดี๋ยวพบกันใหม่ิปหน้าบ๊ายบาย,บาย